สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2นะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ซึ่งชั่วโมงนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของโอวาท3การไม่ทำความชั่วทั้งปวง นักเรียนรู้ไหมครับว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง ก็คือหลักเบญจศีลนะครับซึ่งเบญจศีลที่นักเรียนยึดถือปฏิบัตินะครับรวมถึง ทุกๆคนนะครับ จะมีการยึดถือเบญจศีล5ประการหรือ5ข้อ นะครับนักเรียนทราบหรือไม่ว่าเบญจศีล5ข้อมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับก็คือหลักธรรมที่สนับสนุนไม่ให้คนทำความชั่วนั่นเองนะครับเบญจศีลคือข้อที่ควรละเว้น เบญจศีลมี5ประการนะครับได้แก่ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จและ 5 ครับเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดอันนี้คือหลักนะครับหลักเบญจศีล5ประการหรือเรียกสั้นๆว่าศีล5นะครับถ้าหากนักเรียนยึดถือปฏิบัติศีล5ในตัวเองแสดงว่านักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมในตัวครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเบญจศีลนะครับทั้งหมดมี5ข้อมีอะไรบ้างนะ ข้อที่1นะครับ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือเบญจศีลที่เกี่ยวกับเรื่องของการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตทั้งปวงนะครับรวมถึงการทำร้ายสัตว์หรือมนุษย์ด้วยกันเองนะครับแม้แต่คิดหรือวางแผนก็ถือว่าผิดศีลครับ ใครที่คิดหรือวางแผนที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยแสดงว่านักเรียนประพฤติผิดนะครับประพฤติผิดศีลในข้อนี้แล้วนะครับ ต่อมาเบญจศีลข้อที่2ครับอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือการเว้นจากการลักทรัพย์ หรือทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับการลักขโมยไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยอะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นการผิดศีลข้อที่2นะครับ เบญจศีลข้อที่3กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือการละเว้นจากการประพฤติผิดในกามการประพฤติผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับอย่างเช่นนักเรียนมีชู้นะครับชู้รักในวัยเรียน ก็แสดงว่านักเรียนผิดศีลข้อที่3ครับฉะนั้นแล้วนักเรียนไม่ควรมีชู้ในวัยเรียนเป็นเด็ดขาดนะครับ ต่อมาครับ เบญจศีลข้อที่4นะครับ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือการเว้นจากการพูดไม่จริง รวมทั้งการพูดหยาบคาย พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น นะครับ การโกหกนะครับ ถือว่าเป็นการผิดศีลข้อที่ 4 ไม่ว่าจะโกหกเรื่องอะไร หรือพูดจาหยาบคายเรื่องอะไรนะครับ แสดงว่าประพฤติผิดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนนะครับ นักเรียนต้องพูดจาให้ไพเราะพูดแต่ความจริงนะครับ และสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้คือเรื่องของเบญจศีลข้อที่ 4 ต่อมาครับข้อสุดท้ายเบญจศีลข้อที่ 5 ก็คือ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือการละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และเครื่องดองของมึนเมาทุกชนิดนะครับ เป็นวัยเรียนนะครับ นักเรียนอย่าคิดอยากลอง นะครับอย่าคิดอยากรู้เรื่องของรสชาติ ในเรื่องของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ พวกเหล้าสุราต่างๆนะครับ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องยึดถือนะครับศีลข้อที่ 5 อย่างเคร่งครัด รวมถึงศีลข้ออื่นๆนะครับ ถ้าหากนักเรียนคนใดที่มีเบญจศีล5ข้อนะครับ5ประการนี้ในตัวเองแสดงว่านักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมนะครับ โอเคครับ วันนี้งานนะครับในเรื่องของการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับทางครูก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนทำนะครับ ก็คือให้นักเรียนบอกความหมายของเบญจศีลต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเบญจศีลเรามี5ข้อก็นักเรียนก็หาความหมายมานะครับ ว่าหมายถึงอะไรในแต่ละข้อ โอเคครับ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ